สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ คือวันที่ 12 สิงหาคม เด็กๆรู้ไหมคะว่าเป็นวันอะไรเอ่ย ถ้ายังไม่รู้ Teacher นุชจะบอกให้นะคะว่าในวันที่ 12 สิงหาคมนั้น เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ ซึ่งเป็นวันที่เด็กๆต้องระลึกถึงพระคุณของคุณแม่ ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงให้เราเติบใหญ่นั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าในวันแม่แห่งชาตินั้น มีดอกไม้ประจำสัญลักษณ์วันแม่ด้วยนะคะ ดอกไม้ที่มีสีขาวและส่งกลิ่นหอม เด็กๆรู้ไหมคะว่าดอกนี้คือดอกอะไรคะ ดอกนี้คือดอกมะลินั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า jasmine jasmine เก่งมากๆค่ะ ดอกมะลิมีสีขาวบริสุทธิ์ และส่งกลิ่นหอมตลอดทั้งปี ก็เหมือนกับความรักของแม่ที่มีต่อลูกตลอดไปนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำการ์ดวันแม่นำไปมอบให้คุณแม่ พร้อมกับบอกรักคุณแม่ด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอมาให้ Teacher นุชดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher นุชขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ